PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีค่ะ รายการกบนอกกะลารายการสารคดีความรู้ดูสนุกนะคะ ที่จะพาคุณผู้ชมออกไปเรียนรู้โลกกว้างผ่านหน้าจอโทรทัศน์ ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ทางช่อง PSI นะคะ เวลา 6 โมงเย็นหมายเลข0และหมายเลข 99 ค่ะ กบนอกกะลาวันนี้นะคะ จะพาไปรู้จักกับกีฬายิงปืนชนิดหนึ่งค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นกีฬายิงปืนที่จะยืนเฉยๆ แล้วก็ยิงด้วยความแม่นยำเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังต้องมีการอาศัยการเคลื่อนไหวร่างกาย แล้วก็ท้าทายด้วยความเร็ว แล้วก็ต้องรู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ ซึ่งนั่นก็คือกีฬายิงปืนรณยุทธ์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะกบพลก็จะพาเราบุกขึ้นเหนือค่ะ เพื่อไปดูการแข่งขันกีฬายิงปืนรณยุทธ์นะคะ ระดับประเทศที่จังหวัดเชียงรายค่ะ กีฬาชนิดนี้นะคะจะมีความรู้อะไรซุกซ่อนอยู่บ้าง เขาเล่นกันแบบไหนนะคะ ไปหาความหมายที่แท้จริงกับกบพลพร้อม ๆ กันเลยค่ะ